อากาศร้อนขนาดนี้เลยพาทุกคนมาเดินเล่นที่ Emsphere หาอะไรคลายร้อนดื่มกันค่ะ ก่อนจะไปหาร้านเด็ดเนี่ยเราแอบมาเดินงานธีมซัมเมอร์สไตล์ไทยที่เขาจัดอยู่ในช่วงนี้ด้วย ของกินเยอะมาก ตกแต่งงานได้เก๋แล้วก็ชิคมากด้วยค่ะ เดินที่ชั้น M แป๊บเดียวก็เจอร้านในสื่อร้านแรกค่ะ เป็นร้านชาชีสผลไม้จากเมืองจีน บรรยากาศผ่อนคลายมีที่นั่งให้นั่งสบาย เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เป็น Mango Pomelo Sago หอมมะม่วง เปรี้ยวหวานสดชื่น สาคูเคี้ยวเพลินมาก ต่อกันที่ชั้น M ร้านที่ สอง ของเราก็คือแบร์เฮาส์เจ้าดัง ตอนนี้มีเมนูพิเศษอยู่นั่นก็คือ Coconut นุ่มมัทฉะมะพร้าวปั่นเย็นๆ คือหอมแล้วก็ชื่นใจ คนเข้ากับนุ่มมัทฉะด้านบนแล้วดูดบอกเลยว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ ขยับขึ้นมาที่ชั้น จี เอ็ม ร้านที่ สาม ของเรากาก้า กับเมนู Black Tea Melon Madness แก้วใหญ่สะใจคุ้มราคามากๆ ยิ่งได้ดูดชาหอมๆเย็นๆ พร้อมเยลลี่เมลอนด้านล่างของเขาแล้วทำให้ลืมความร้อนไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาตามรอยพวกเรานะคะ สามารถมาได้ที่ Emsphere ห้างเปิดใหม่แหล่งรวมของน่าช็อปของคนชิคๆ โดยสามารถเดินทางมาลงที่ บี ที เอส สถานีพร้อมพงษ์ได้เลย